เรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชน ทุกท่านนะครับที่รัก ทั้งที่รับฟังอยู่ทางบ้านด้วย วันนี้ก็ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็เป็นช่วงของการอภิปรายไม่ไว้วางใจวันนี้ก็ขอบคุณ นะครับที่ได้ช่วยกันทำข้อมูลให้รัฐบาลชี้แจงให้พี่น้องประชาชนเข้าใจ และรับทราบนะครับให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในหลายประเด็นด้วยกัน ตามเวลาที่เรามีอยู่ในการชี้แจงในสภานะครับแล้วเรื่องไหนที่เป็นประโยชน์ก็จะนำไป แก้ไขปรับปรุงการทำงานของรัฐบาลให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดมากขึ้นต่อไปนะครับเพื่อประโยชน์ของพี่น้องชนทุกคนทุกภาคส่วน วันนี้การประชุมในคณะรัฐมนตรีในวันนี้ เรื่องสำคัญนะครับที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนก็มีอยู่หลายเรื่องด้วยกันโดยเฉพาะการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ฟื้นฟูเศรษฐกิจและขับเคลื่อนประเทศท่ามกลางวิกฤตที่ยังคงอยู่ในโลกนี้ต่อไปนะครับ ผมขอกล่าวถึงเรื่องสำคัญดังนี้นะครับ เรื่องแรกเป็นมาตรการการช่วยเหลือลดภาระค่าใช้ จ่ายค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นการใช้เงินกู้ในปี 64 ต่อเนื่องมา 2 ปีกว่าจนถึงปัจจุบันนะครับซึ่งที่ผ่านมานั้นรัฐบาลก็ได้ช่วยเหลือเยียวยาด้านเศรษฐกิจ ให้แก่ประชาชนผู้มีรายได้น้อยแรงงานประกันสังคมผู้ประกอบการ ผู้ประกอบอาชีพอิสระเกษตรกรกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุกว่า 45 ล้านคนวงเงิน 854,000 ล้านบาทนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจและการจ้างงาน วงเงินประมาณอีก 280,000 ล้านบาทนะครับในวันนี้ครม.ก็พิจารณาเห็นชอบอีก2รายการ ได้แก่1คือการเติมเงินช่วยเหลือแก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ เช่นผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ ผู้ที่ไม่สามารถใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตัง ผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนและผู้ที่มีภาระพึ่งพิง ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อีกเป็นระยะเวลา2เดือนนะครับวงเงิน200บาทต่อคน รวมเป็น400บาทในช่วงกันยาถึงตุลา65นะครับต่อเดือนนะครับ <coughs> โทษครับ เรื่องที่2คือโครงการคนละครึ่งเฟส5ก็เช่นกันนะครับให้ใช้สิทธิ์2เดือนวงเงิน800บาทต่อคน โดยใช้ได้ไม่เกิน150บาทต่อคนต่อวันนะครับ2โครงการนี้จะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่1กันยายนนี้ ซึ่งก็นอกจากจะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนแล้วก็เป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจระดับฐานรากนะครับเมื่อมีการใช้จ่ายผู้ประกอบการรายย่อย ก็จะได้มีรายได้จากการขายสินค้าและบริการนะครับเศรษฐกิจก็จะได้ไม่ติดขัดเกิดเงินหมุนเวียนในระบบทำให้ขับเคลื่อนต่อไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับรายละเอียดต่างๆในเรื่องการใช้สิทธิ์การเข้าร่วมโครงการ ก็ขอให้ฟังคำชี้แจงรายละเอียดจากทีมโฆษกรัฐบาลหรือข่าวประชาสัมพันธ์ต่อไปนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนประเทศอย่างต่อเนื่องไม่สะดุดและสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาของโลก โดยเฉพาะการผลักดันบทบาท ของประเทศไทยให้เป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลก แห่งหนึ่งของโลกนะครับผมไม่ได้บังอาจว่ามันจะใหญ่ที่สุดดีที่สุดไม่ใช่ แห่งหนึ่งของโลกนะ คือให้มีความก้าวหน้าให้เป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่สำคัญแห่งหนึ่งนะครับ เราก็ได้มี <coughs> มาตรการในการส่งเสริมการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศ วันนี้ครม.ก็เห็นชอบนะครับมาตรการทางภาษีเพิ่มเติมอีก2รายการ ได้แก่หนึ่งก็คือการลดอัตราภาษีประจำปีลง80%จากอัตราที่กำหนดตามขนาดของรถ เป็นเวลา1ปีสำหรับรถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว ที่จดทะเบียนระหว่างวันที่1ตุลาคม2565ถึง30กันยายน2568ซึ่งเราก็คาดการณ์ว่าจะมีการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในช่วงดังกล่าวมากกว่า 128,000 คันนะครับหรือมากกว่านั้น เรื่องที่2การยกเว้นอากรศุลกากรสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่ได้แก่รถยนต์นั่งทั่วไป รถยนต์โดยสารสำหรับไม่เกิน10คนรถกระบะแบบพลังงานไฟฟ้าที่ประกอบผลิตในประเทศ ตั้งแต่วันที่ร่างประกาศฉบับนี้มีผลใช้บังคับจนถึงวันที่31 ธค 68นะครับ ซึ่งปัจจุบันรถยนต์แบบแบตเตอรี่ไฟฟ้านี้ยังไม่มีการผลิตในประเทศนะครับแต่เราก็เตรียมการเพื่อสนับสนุนให้เกิดการผลิตนะครับในประเทศไทยขึ้นมา สองมาตรการนี้เรื่องของรถไฟฟ้านั้นเป็นส่วนหนึ่งในหลายมาตรการที่รัฐบาลพยายามเดินหน้ามาโดยตลอดนะครับต่อเนื่อง นะตั้งแต่ผมได้ประกาศเป้าหมายที่จะพลิกโฉมการผลิตการใช้ และการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศเพื่อจะส่งเสริม สร้างแรงจูงใจในการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อจะช่วยลดก๊าซ CO2 และฝุ่น PM 2.5 ในอากาศ ก็ช่วยกระตุ้นระบบเศรษฐกิจ <coughs> การผลิตยานยนต์ไฟฟ้า นะ ในภาพรวมของประเทศอีกด้วย อันนี้เรื่องรถไฟฟ้านะครับอีกประการหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจ ก็คือเรื่องโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำซอฟท์โลนนะครับ reopen เพื่อ reopen ธุรกิจโรงแรมและ supply chain ของโรงแรมต่างๆนะครับให้มีสภาพคล่องที่เพียงพอ เป็นเงินในการฟื้นฟูกิจการให้สามารถกลับมาดำเนินการธุรกิจต่อไปได้นะครับอันนี้ก็มีรายละเอียด นะครับรายละ ไม่เกิน5ล้านบาทอะไรทำนองนี้นะ เดี๋ยวก็ฟังโฆษกชี้แจงกันอีกครั้งแล้วกัน เรื่องต่อไปในเรื่องของการทรัพยากรพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับเราก็ต้องเร่งรัดในการพัฒนาเหล่านี้ นะทั้งในระบบนอกระบบ <coughs> เมื่อแม้กระทั่งการลงทุนจากต่างประเทศในเรื่องการถ่ายทอดเทคโนโลยี การฝึกฝีมือแรงงานการให้ <coughs> ความรู้ต่างๆก็แล้วแต่ <coughs> วันนี้ผมจะขอโทษครับค่อนข้างไอหน่อย อันนี้เป็นเรื่องของการปรับอัตราเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายรายหัวนะครับสำหรับผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน15 ปีที่ต่ำกว่าค่าใช้จ่ายจริงไม่สอดคล้องกับการในปัจจุบัน แล้วก็ผมได้ให้ไปทบทวนดูแล้วนะ ก็ทราบว่าไม่ได้มีการปรับมามากกว่า10 ปีแล้วนะปรับครั้งสุดท้ายในปีการศึกษา 2553 วันนี้ก็มีการปรับตรงนี้รายละเอียดก็มีมากพอสมควรในนั้นนะครับมีหลายอย่างที่จะต้องสนับสนุนเพิ่มเติมก็ใช้เงินหลายพันล้านบาทอยู่เหมือนกัน ซึ่งเป็นภาระผูกพันของมันต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ เรื่องอีกเรื่องเรื่องพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นี่ นะอีกเรื่องคือแผนปฏิบัติการด้านปัญญาประดิษฐ์เพื่อการพัฒนาประเทศไทยพ.ศ. 2565 ถึง 70 หรือที่เราเรียกว่า AI นั้นนะก็จะเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญ เพื่อสนับสนุนกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศในภาพรวมนะครับในวันข้างหน้า เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและเสริมขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศด้วยนะครับเรื่องนี้ก็ขอให้ติดตาม การแถลงข่าวจากทีมโฆษกและช่วยสร้างการรับรู้ทำความเข้าใจไปถึงพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็มีการอนุมัติหลายโครงการอยู่เหมือนกันในเรื่องการใช้จ่ายเงินกู้ใช่ไหม ก็มีรายละเอียดมากมายนะครับไปดูกันแล้วกัน ในเรื่อง ที่มีข่าวปล่อยออกมาว่าประเทศไทยนั้นไม่ใช่เป้าหมายในการลงทุนที่สำคัญของโลกหรือของภูมิภาคต่างๆผมก็กล่าวไปอีกครั้งหนึ่งเคยพูดไปแล้วนะครับ วันนี้6 เดือนแรกของปี 65 นั้นต่างชาติก็เข้ามาลงทุนเฉียด 70,000 ล้านบาท เพิ่มจากปี 2564 เกือบ 30,000 ล้านบาทนี่คือข้อเท็จจริงนะครับที่ปรากฏออกมาแล้ว นะใครเอามาแพร่นะก็ถือว่าบิดเบือนนะครับที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงเพราะเป็นการรายงาน จากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ก็รายงานการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา มกราคมถึงมิถุนายนของปี 2565 ต่างชาติลงทุนในประเทศไทยไม่เงินลงทุนรวม เกือบ 669,949 ล้านบาทนะครับจ้างงานคนไทยกว่า 3,164 คนเพิ่มเติม ต่างชาติเข้ามาลงทุนมากที่สุด 3 อันดับแรกได้แก่ญี่ปุ่น 71 ราย 25% เงินลงทุน 26,237 ล้านบาท สิงคโปร์ 51 ราย 18% เงินลงทุน 1,000.1478 ล้านบาทสหรัฐอเมริกา 35 ราย 12% เงินลงทุน 2,899 ล้านบาท มีเงินลงทุนรวม 39,614 ล้านบาทนะครับ ในส่วนของคนต่างชาติที่เข้ามาลงทุนประกอบธุรกิจในประเทศไทยมีจำนวน 284 ราย ผ่านช่องทางการขอรับอนุญาตประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว การขอรับหนังสือรับรองการประกอบกิจการของคนต่างด้าวแบ่งเป็นใบอนุญาตประกอบธุรกิจจำนวน 106 ราย หนังสือรับรองประกอบธุรกิจจำนวน 178 ราย อันนี้เราย้อนกลับไปเทียบกับปีก่อนนะครับก็ถอยหลังไปเรื่อยๆถ้าเทียบกับปีก่อนนั้นเราถือว่าผู้ประกอบการเพิ่มขึ้น 20 ราย คิดเป็น7.8% นะครับปี 65 284 รายนะครับ 64 264 ราย มีการลงทุนเพิ่มขึ้น 29,628 ล้านบาทคิดเป็น73 ต่อ .48 นะครับ ปี65 69,000 ปี64 40,000นะครับ อันนี้เราเพิ่มขึ้นมาอีก 29,000จ้างงานคนไทยเพิ่มขึ้นอีก 2,000 กว่ารายนะครับคิดเป็นร้อยละ190นะ ปี65จ้างงาน 3,100 ปี64จ้างงาน 1,091 ราย เพราะนั้นในปี64นั้นสรุปแล้ว <coughs> ต่างชาติที่มาลงทุนสูงสุดคือญี่ปุ่นสิงคโปร์สหรัฐอเมริกาเช่นเดียวปี65นะครับ แล้วจริงๆแล้วจากผมได้พบปะหารือกับ สมาคมภาคธุรกิจต่างๆหรือฝ่ายเศรษฐกิจของรัฐบาล ของกระทรวงที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการรายงานถึงความก้าวหน้าในเรื่องของการเสนอเพื่อขอรับสิทธิประโยชน์เข้ามาลงทุนกับประเทศไทยจำนวนมากพอสมควรในขณะนี้นะครับในหลายพื้นที่ด้วยกัน หลายกิจกรรมหลายกิจการด้วยกันนะครับ ทั้งธุรกิจเดิมๆหรือธุรกิจใหม่ต่างๆเหล่านี้นะครับ ในเรื่องของตัวเลขในเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจภายในประเทศต่างๆเหล่านี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะครับในส่วนภาคอุตสาหกรรมในส่วนของการขยายตัว ด้านเศรษฐกิจของไทยนะครับอัตราแลกเปลี่ยน ก็อ่อนค่าลงนะครับผมก็กราบเรียนไปแล้วว่าการอ่อนค่ามันก็ดีสำหรับในเรื่องการส่งออกอาจจะมีปัญหาเรื่องการนำเข้าต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันก็เป็นปัญหาเดียวกันที่ในโลกกำลังเผชิญอยู่ในเวลานี้นะครับอัตราเงินเฟ้อต่างๆเหล่านี้นะครับ อีกเรื่องเราต้องให้ความสำคัญในเรื่องเศรษฐกิจก็คือเรื่องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย นะของบรรดาประเทศมหาอำนาจหรือกลุ่มประเทศต่างๆอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะมีผลกระทบกับ อัตราเงินเฟ้อด้วยนะครับแล้วก็ การขึ้นอัตราดอกเบี้ย นโยบายมันมีผลในเรื่องของเงินทุนไหลเข้าเงินไหลออกนะเพราะฉะนั้นธนาคารแห่งประเทศไทย กระทรวงคลังก็ติดตามกับเรื่องนี้อยู่นะครับสินค้าเกษตรราคาเพิ่มขึ้นก็มี หลายอย่างด้วยกันนะครับ ที่มีผลต่อการส่งออก หรือการค้าขายแต่อย่างไรก็ตามผมก็ได้กำชับให้กระทรวงพาณิชย์ก็พยายามทำอย่างเต็มที่ในการที่ระมัดระวังไม่ให้เกิดผลกระทบกับประชาชน มากจนเกินไปนะครับทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับต้นทุนการผลิตด้วยนะครับ เรื่องอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือในเรื่องของฝีดาษลิงนะครับทาง WHO ก็ได้ประกาศออกมาแล้วนะครับเป็นการเตือนภัย ที่มีการติดเชื้อ เพิ่มขึ้นจาก 75 ประเทศทั่วโลกนะครับ เราก็ตรวจสอบพบไปแล้ว1รายคราวนี้ก็หนีไปอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้าน ก็คุมตัวรักษาพยาบาลอยู่โน่นแล้วนะครับวันนี้ก็มีข่าวว่าอาจจะมีพบขึ้นอีกก็ให้ติดตาม กำกับดูแลรักษากวดขันเข้มงวดการเดินทางเข้าออกประเทศนะครับในทุกช่องทาง เพราะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือเร่งเต็มมันมีการเตรียมแผนเผชิญเหตุมาตรการป้องกัน และการควบคุมโรคฝีดาษลิงนะครับก็รับฟังแพทย์เขาแล้วกันเขาแถลงมาแล้วนะครับ เราเข้มงวดต่อการคัดกรองคนเข้าประเทศ และให้ประชาชนมีความเข้าใจในโรคแนวทางการป้องกันและก็ข้อควรปฏิบัติเมื่อพบอาการเข้าข่ายนั้นด้วยนะครับ ก็เรื่องอื่นถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวผมให้ทางโฆษกเขาเตรียมคำตอบให้แล้วที่ถามมาทั้งหมดนะครับผมก็จะขอใช้เวลาที่ผมไม่อยู่นะหลังจากที่ ต้องใช้เวลาไปมากพอสมควรในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาในการเตรียมการในการอภิปรายต่างๆก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นงานต่างๆก็ยังมีเยอะอยู่ที่เราต้องแก้ไขต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขออย่างเดียวก็ขอให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยแล้วกันนะช่วยกันรักษากฎหมาย นะครับผมไม่ไปก้าวล่วงอำนาจใดๆทั้งสิ้นนะครับก็เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องรับผิดชอบกันเอง ในการทำอะไรก็ตามเพราะถือว่าเรา ก็เป็น ผมก็เป็นประชาชนเหมือนกันผมไม่ได้มีสิทธิพิเศษอะไรเหนือคนอื่นเลยในเรื่องของกฎหมายนะครับผมก็รับการตรวจสอบทุกประเด็นทุกกรณี นะคดีต่างๆผมก็มีอยู่ไม่ใช่ว่าผมไม่มีนะก็ต่อสู้ไปในทางกระบวนการยุติธรรมนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่รับการไม่ต้องรับการตรวจสอบอะไรทั้งสิ้นนะครับคงไม่ใช่นะ เพราะผมก็มีสิทธิ์เท่ากับท่านนะเพียงแต่ผมมีหน้าที่มีความชอบมากหน่อยแต่ผมก็ไม่เรียกร้องจากใครเป็นสิทธิพิเศษไม่เหมือนคนอื่นก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะต้องเท่าเทียมกันทางด้านกฎหมายนะ นั่นคือความเท่าเทียม โอเคนะครับ
ช่วงเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยต้องใช้ปฏิยังไงบ้างคะ
ก็ให้ทำงานให้ รวดเร็วขึ้น แล้วก็ปลอดภัย นะสุจริตโปร่งใสตรวจสอบได้ เท่านั้นนะผมก็ย้ำมาตลอดแล้วก็วันแรก7 ปีที่ผ่านมาก็นับมาตลอด แล้วให้มีการติดตามสืบหา ถ้ามีเรื่องใดที่ไม่ชอบมาพากล มีเรื่องร้องเรียน สั่งให้หยุดการกระทำผมก็หยุด ไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าให้หยุดแล้วก็ไม่หยุดมันก็มีเรื่องต่อไปเท่านั้นเองผมก็หยุดเท่านั้นเอง เนาะ
นายกจะต้องมีการปรับครม.